พี่พี่การน้ำบ่พี่ ลูกพี่ไหวบอลลูกพี่สู้ๆเด้อเฮ้ยลงน้ำให้มันดู น้ำให้มันดู ลงน้ำให้มันดู
แม่มันจังหอมฉุย
สวัสดีครับผมตี๋อ้วนนะครับมื้อนี้สิพาไปเบิ่งเบื้องหลัง เอ็ม วี เพลงความหวังหมู่บ้านสิม่วนส่ำใดไปเบิ่งกันเลยครับ
สัมภาษณ์ความรู้สึกค่ะ เหนื่อยค่ะ กี่เทคคะ สองสามเทคสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. เข้าน่ะตื่นบ่ทันเป็นไดแกเมื่อยบ่ อีทีสิ แกสิแข่งมือใด
อ่ะดี
ไปใส่สัวพวกนี่โอ้
แม่นบ่โปรแกรม
สิกินข้าวกับหยังล่ะมื้อแลงนี่
โอ้ ขาไก่ขาหยังก็ได้ตัว
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาเด็กน้อยมาแล้ว
ก็เดียวก็เดียว
เอามาเด็กน้อยมาแล้วครับเด็กน้อยมาแล้วเอิ้นใส่เลย
อ้าวสัวสัวไปน้ำกันดีแท้
เอาแม่
ไปทางใด
จักหน่อยกลุ่มเขาไปน้ำกันดีดีเด้
อืมเขาถือกันเด้หน่อย
ทาน้ำแน่
ไป
ทาแน่ตีโปรแกรมโปรแกรมโอ้
ไปแลน
ไปต่อทาแน่ โอ้ย ยังไหนเมื่อยบอกเรียนซะแล้ว
ไป
ไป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 เอ้าทาน้ำแน่ จะเอ๋ ใครเนี่ยข้าวหอม ว้ายข้าวหอม แพ็กกิ้ง หนึ่งบวกหนึ่งได้ก็เท่าไหร่ สองสองบวกสองสี่สี่บวกสี่ แปดแปดบวกแปด แปดแปดเป็นสิบสี่สิบหก
มาตากยาเร็วๆมา เป็นลมแล้ว
เก่งตามยังตามโปรแกรมไปจะตามหมดฮะ
มามาเราสมานี่
โอเคโอเคขอบคุณนะ
ลูกเร็วๆเดี๋ยวตามมาทัน
ไปเลย
ไปเลย
เงียบเด้อเงียบเงียบ
Okay.
แม่นแม่น ตาตาเซอร์ลีแม่นอุ้ยตาเซอร์
ไปไปไป
แม่
หัวเราะหัวเราะแกหัวเราะ
สูอยู่ไสกลับเพื่อนตรงนี้จะให้ตามพ่อเด้อ Oh no อีกจักหน่อยถาเบิ่ง
ไปไปไป อุ้ยตีอ่ะตีอ่ะ
เข้าหาพวกตัวพ่ออาเข้าเอาน้ำมาให้
กินเล็กกินเล็กบอกบอกสตางค์บอก
กินเลยกินเลย
แค่ไปใช่ป่ะปรบมือปรบมือ
พ่อเสร็จปะ
มันมันมัน
เฮ้ย
เก้า
เจอพี่
ตอนนั้นตอนแรกเดี๋ยวมึงเจอ
หาตังค์ลูกมาหาม
เรา
ยังจำเลย
ยังมาไม่ ก็ต้องตังค์กัน เห็นว่าเขาหัวมันหมดแล้วเนี่ย
เออเจอกันค่ะ
เจอกันเจอกันน้องเจอน้องเจอ
แกมจะเย็นๆไว้
มองไปมองไปเพียง เดี๋ยวนะ เออเอาโอเค เอาซ่อมซ่อมมั่นใจปะนี่เอามั่นใจเอาอยู่ได้เต็มที่เขาอย่าไปยอมแพ้เขาเอาเฮ้ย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  บ้า
เฮ้ย หลานน้องเพลงว่า
ไม่ได้ไปเลยมึง
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
Run.
เลยน้องเลย สู้น้องสู้ เอามันเลย
ไอ้อีกโซ่อีกโซ่อีกโซ่อีก โซ่เรื่อยๆเออ
เลยน้องเลย
เออ
ข้าหมองเลย
อ่า
เจ็บ
เออโอเคอย่ากาดจะตกนะลูกนะเอาโชกให้เต็มที่เอาโชกไปมีความที่เอามองหนากัน หมัดแรกปึ้งอ่ะไป อ่าแก็บโชกมานี่ อ่าโชกมาไหมโชก สาม
ลุก
สี่ ห้า หก
พอแล้วพ่อ
เอาพ่อเขามุมเขามุม
สตางค์สตางค์มาคุยไหม
แกเป็นไดไหวบ่ ไหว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 
เอาเอากินน้ำก่อนกินน้ำก่อน เอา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 ดีแล้วโอ๊ตเอาเด้อเอาไปบ่นี่
ไหวไหว
ไปเอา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 โอเคไปไป
เย้
อ่าบอกกันเลย สตางค์กระซิบเลย
เอาเลยเอาเลย
เอาเชียร์ไปเชียร์ไป
ไปไปไป
โอเคสตางค์เชียร์ต่อ
พี่การน้ำบ่พี่
ลูกพี่ไหวบอลลูกพี่สู้ๆเด้อเฮ้ยลงน้ำให้มันดู ลงน้ำให้มันดู ลงน้ำให้มันดู
แม่มันจังหอมฉุย
เชื่อผมนะครับอู้ครับอู้สู้
ไป ไปมาสู้ๆกูไม่แห้งแล้วกูไม่ไปลุกลุกลุก มอง
โอ้
ไป จงไปเลย